ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เจอเป็นเวลาตีกับตีหนึ่งแล้วก็ได้ขนมปังปิ้งโง่ๆชิ้นหนึ่งนะครับอันนี้ก็บีบมันมาส่งแต่เช้าเลยนะครับโอ้โห
ส่งก่อนมาส่งก่อน
ส่งมาส่ง
โคตร
โคตรโคตรเช้าครับ
เลย
ต้องเรียกได้ว่าโคตรเช้าครับ ยังครับยังครับยังครับโอ้ วันนี้มาเร็ววันนี้มาเร็ว
เป๊ะเป๊ะ
ถ้ามาสายจะทำโทษเขานะเดี๋ยวดีก็เขาก็โหมาตรงเวลามาก่อนเวลาด้วยซ้ำ
ดูดิวันนี้ นี่ดูเวลาพอดีเลยดิ
มาเร็วอ่ะวันนี้
แล้วตีหนึ่งมาตีหนึ่งเป๊ะ
ดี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 
เราไม่เผื่ออะไรทั้งนั้นนะ
โอ้โหกระเป๋าแบกอะไรมาบ้างวะ
ทุกอย่างอะเต็นท์อะไร
อ๋อเต็นท์มาโอ้ไปนอนบ้านนั่นเหรอ
นอนเต็นท์
อ๋อนอนเต็นท์ใช่ไหมเฮ้ยถ้าฝนตกมาวันนี้แม่งยังตกเล
เฮ้ยเต็นท์นี้รอดอยู่
ย ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เรามากันพร้อมหน้าพร้อมตาแล้วครับคือ
ไม่ได้ไป
ไม่ได้ไป <laughs> ไม่ได้ไปคนหนึ่งนะครับ
ไม่ได้ไปคนหนึ่ง
โอเคครับเดี๋ยวเราออกเดินทางกันเลยนะครับ ขับรถดีเจอกัน
เจอกันไว้ทริปหน้า
ทริปหน้าเดี๋ยวไปด้วยกันไม่ครับ
เฮ้ยเอากล้องเฮ้ยถ่ายแล้วเนี่ย
ผมมา ผมไม่อยากจะขิงนะแต่ผมมาเร็วกว่าเนาะ
มาเร็วกว่า
บอกแล้วว่าตอนนี้ถนนโคตรโล่งเลยนะครับตอนนี้เป็นเวลาตีหนึ่งกว่าๆนะครับ โอ้โห บอกเลยว่าแป๊บเดียวแล้วก็ถึงแล้วแหละใกล้ๆภูทับเบิกอะ เอาคิดซะว่าเหมือนเซเว่นบ้านเราในภูทับเบิก ตอนนี้ก็เดินทางมาถึง200 กว่าโลแล้วนะตอนนี้ก็จอดพักกันอยู่ที่ ปั๊มแห่งหนึ่งนะครับคืออีกประมาณ100 กว่าโลก็จะเข้าภูทับเบิกแล้วนะครับจอดพักกันก่อนนะครับพอดีว่าไม่ไหวแล้วครับปวดขาครับหาปั๊มแม่งเมื่อกี้ก็หา <laughs> ไม่มีเลยนะครับมีแต่ป่าล้วนๆเลยนะครับเป็นไงบ้างครับสองคน โอเคครับถือว่า
หมดสภาพ
<laughs> ปวดขากันเลยทีเดียว โอเค let's go เราไปกันต่อครับ
2,000 years later.
สวัสดียามเช้าครับ
ที่เรามานี่เหรอ
วันนี้
มาเช้าไปเลย
ได้ตอนนี้ก็ถึงภูทับเบิกแล้วนะครับตอนนี้อยู่สี่แยกนะครับสี่แยกภูทับเบิก จะมีเซเว่นเป็นหลักเซเว่นใหญ่เดี๋ยวเราจะไปกินไก่ย่างกันต่อนะหิวข้าวแล้ว นี่แม่งพก เต็นท์มา พร้อมกลางครับแต่พี่นอนบ้านนะพอดีว่าพี่จองบ้านไว้อาจจะไม่ได้นอนเต็นท์นะครับ
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along.
ไม่ไหว
ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้อยู่ที่เขาค้อแล้วนะครับ ใช่เขาค้อ <laughs> แล้วคือสับสนกับภูทับเบิกเขาค้อนะครับคือมันอยู่คนละที่กันนะแต่ห่างกันไม่ไกลตอนนี้ก็อยู่ที่เขาค้อแล้ว ตอนนี้บอกเลยว่าร้อนมากแดดแม่งอานุภาพรุนแรงมากตอนนี้ คนเยอะมาก เรามากับบรรดายูทูบเบอร์นะครับ
ชีวิตอย่าต่ำกว่าคน
โอเคครับ ตอนนี้ก็เข้ามาข้างในแล้วนะครับ ในภาพโดยรอบ โดยรวม โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้ก็ทำบุญเสร็จแล้ว แล้วก็ไปไหนต่อนะครับ
ร้านกาแฟ
ร้านกาแฟ อ๋อคุณเลี้ยงใช่ไหมครับ โอ้ไปเลยครับ
โอ้โหไม่ไหว
ไปเลยครับ โอเคผมมีคนเลี้ยงแล้วครับผมเดี๋ยวผมไปกันเลยครับไปกันเลยครับโอเคครับตอนนี้ลงไปข้างล่างก่อนนะครับไปหาดูเลยนะตรงนี้มีเซเว่นด้วยนะครับเห็นยูทูบเบอร์มันรีวิวหลายคนเนาะเซเว่นนี้เป็นเซเว่นที่มาโผล่อยู่บนเขานะครับ
เป็นจุดเช็คอินจุดหนึ่งของยูทูบเบอร์หลายๆช่องเลยแล้วกัน
จุดเช็คอินนะครับจะแปลกๆ ไอ้สัสรอดเลย เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เดี๋ยวเข้าห้องพักเลยนะครับใกล้ถึงแล้ว โอ้ เห็นภูเขาสวยมาก โอ้เห็นข้างล่างด้วยดูดิ โคตรสวย แต่ตอนนี้โคตรเมื่อยเลย โอ้ my god จอดนี้จะล้มไหมเนี่ย
เป็นยังบ่ครับนี่
เอายกช้อนยกขึ้น
ทำยังไงมาอยู่ในเนี้ย
เป็นไรมั้ยเปล่าลุงเป็นไรไหม
เฮ้ยเบอร์ เป็นอย่างสักอย่าง บ้างแต่เพิ่นเลยเลยไปไปไปอย่างเดียวเลยอยากหลับหลับเลย โอ้
แสดงว่าหลับ
เดี๋ยวก็ ขอบคุณมากนะครับเด้อโอ้ขอบใจเด้อ
ครับครับครับ
ถ้าไม่ไหวก็ไปนอนอยู่บ้านนั้นก็ได้ลุง
เดี๋ยวก็โอ้ขอบใจเลย เอา
อ๋อไม่งั้นถ้าไปไม่ไหวก็ไปนอนอยู่น้ำเพียงดินก็ได้
ครับ
ไปนอนอยู่
กระเป๋าขาดลุงอ่ะกระเป๋าขาดอ่ะ ไปต่อครับไปต่อครับ โอ้แดดร่มแล้วในที่สุดก็แดดร่ม แหมรอเวลานี้มานาน ลุงแกไปไหวไหมเนี่ย โอ้นี่ฉันถึงยอดเขายังเนี่ย ให้ตายเถอะ โอ้ว้าวโคตรสวย แต่ตอนนี้ฉันรู้สึกเมื่อยมากเลย จุดพักรถชมวิวอ้าวเดี๋ยวเราจะพักที่นี่ก่อนนะโอ้แต่ข้างบนเนี่ย คือจะบอกว่าตรงเนี้ยโล่งมากเลยเนี่ย ถ้าไปข้างล่างคือแดดร้อนเพราะตรงนี้เมฆมันบังอยู่ไงเข้าใจไหมคุณผู้ชม คือจริงๆอ่ะมันจะถึงนั่นแหละมันจะถึงเร็วกว่านี้อีกทำไมถ้ามันไม่ได้ขึ้นเขานะ <laughs> คือ20 โลนี่แป๊บเดียวถึงแล้วนะถ้าไปทางตรงนะแต่นี่คือขึ้นเขามันจะนานๆหน่อย โอ้สวยมากคุณผู้ชม เดี๋ยวไว้ปีหน้ามาใหม่นะ ปีนี้มาไม่กี่คันเอง เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ มาถึงเขาค้อแล้ว ไม่ใช่เขาค้อดิภูทับเบิก งงจัดเพลียมากเลยเมื่อกี้คือขึ้นมาตั้งแต่นั่นนะเห็นไหมคุณผู้ชมเห็นทางไหมครับ โอ้โห
111โค้งนะ
เป็นไงบ้างครับได้ข่าวว่าคุณรถวุ่น
เกือบล่วง
เป็นไงบ้างครับสองคน
ฮะ
เป็นไงบ้างขึ้นมา
เกือบ
ใครนอนน้อยก็ระวังร่วงเหมือน
เข้า ข้างทางครับ
แต่จะบอกเลยว่ามีคุณตาเข้าไปนอนในซอกนะพอดีเขาหลับ
คุณตาง่วง
คุณตาง่วงนะครับ
จอดนอน
<laughs> นอนแบบ เอารถลงไปด้วย <laughs>
รถก็นอน แต่ตาดูชิวมากเลย
คืนนี้ก็เป็นครั้งแรกของพี่นะครับที่พี่เพิ่งขึ้นมาแถวนี้นะครับ คือไม่เคยมาจริงๆก็เขาก่อนที่มาก็จะพักอยู่โซนล่างๆนะครับแถวไม่ใช่ดิแถวเขาค้อนี่แหละแต่ไม่ได้เคยขึ้นมาข้างบนภูทับเบิกนะครับแว่นไหลครับเนี่ย
แว่นแบบมันก็เฟี้ยวอะครับแบบตัดเลยครับแบบความเพิ่มความมุ้งมิ้งเข้าไปครับ
มันตัดกับเสื้อคุณมากเลยนะครับเสื้อคุณนี่เหมือนหนังเรื่องหอแต๋วแตกภาค2เลยครับ
มันสุดยอดไปเลยนะครับแบบ รวยเกินนะครับแบบ มันรวยทำอะไรก็ได้ครับ
มันตัดมากเลยนะครับ
มันไม่เข้าเลยวะ
จริง
ดูความมุ้งมิ้งของเจ้าของช่องครับ
นี่คือสูงสุดแล้ว
สุดยอดเลย
โอ้โหสุดยอดไปเลยครับ มันหล่อเท่เลยครับ ผู้ชมดูดิครับ มันตัดจากเสื้อผมมากเลยนะครับ เก่งครับเราต้องขึ้นไปอีกเท่าไหร่ครับ
อันนี้คือสูงสุดแล้วเนี่ยผืนร่องกล้าแล้ว
อ๋อคือที่พักของเราใช่ไหม
ที่พักไม่ที่พักเราเลี้ยวขวาข้างหน้า
อ๋อ
เขียวเลยครับ
อ๋อพอดีว่าอาร์ตพีซีไป
วันหนึ่งฉันเดินเข้าป่านะครับ
ไปแหกโค้งมาก่อนจะมาเจอเรานะ
แกนโค้งครับโมโต GP ครับ
รอยเชื่อม
รอยเชื่อมไงกาวตาช้าง
อยู่ระหว่างเมฆไง
ครับคุณผู้ชมครับเดินทางต่อครับก็จะถึงห้องพักละ เคมันแตงมา โอ้ย ใครเอาม้าวิ่งแถวนี้เนี่ย โอ้โหหลุดคลองไอ้เหี้ย กูหลุดคลองกันเหรอ โอ้ my god โอ้นี่ต้นอะไรเนี่ยซากุระเหรอใช่ป่ะเนี่ย ใช่ไหม สวยดี โอ้ผู้สาวสวยผู้สาวสวย สาวสวย วันนี้ กินอะไรครับคุณอาร์ต
สุดยอดเลยครับ
กะเพราหมูกรอบ กับข้าวผัดทะเล
หมูเขาครับหมูบนเขา
ไปกินข้าวแป๊บ สุดยอดไปเลยฮะแล้วตอนเช้าก็เหลือจะมาดูหมอกแถวนี้นะถึงจะเช้าก็มานี่เนาะเพราะว่าตรงเรามันไม่ค่อยมีหมอกนะมันจะเป็นอีกแนวนึงอันนี้คือแบบ โอ้โหรอดูเลย ตอนนี้ก็เขาเรียกบ้านเลยนะบ้านแคปซูลเนาะใช่ไหมใช่ไหมตากล้อง
ใช่ครับผม
ใช่ใช่อาจจะมีทีวีนะครับ ดูวิวครับดูวิว เป็นไงเป็นไง สวยงาม ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เป็นเวลายามเช้านะครับ6 โมงกว่านะบรรยากาศ หนาวมากตอนนี้แต่ไม่รู้ว่าอุณหภูมิเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวพี่จะพาเดินไปดูตรง จุดที่เพื่อนพี่ไปกางเต็นท์นอนนะครับตอนแรกก็ แยกกันนอนนะคือพี่ก็นอนในบ้านนะครับแล้วก็อีกคนก็ไปนอนเต็นท์นะครับเดี๋ยวพี่ก็จะเดินไปดูนะครับเพราะตรงนั้นมันจะเป็นวิวที่ดีเขานะมันจะเห็นจากมุมข้างล่างเลยอ่ะ รถของเราก็จอดอยู่ตรงนี้นะครับ ครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะเดินไปจุดกางเต็นท์ของเพื่อนเราอีกที่หนึ่งนะครับตอนนี้มานั่งดูวิวอยู่นะครับ ต้องไปเห็นด้วยสายตาตัวเองนะคุณผู้ชม เนี่ยครับบรรยากาศในเต็นท์เป็นไงครับ
โอ้หนาวมากครับทุกคน
ขอบคุณนะครับคุณกีน
รอดใส่เสื้อทุกตัวที่มี
ก็ทริปในวันนี้นะครับเป็นทริปภูทับเบิกของ เหล่ายูทูบเบอร์3คนนะครับ <laughs> ยูทูบเบอร์3คนนะครับ
อะไรบ้างช่องอะไรบ้าง
มีช่องอะไรครับ
RPPC ครับผม
RPPC นะครับ เป็นสายมัธยมเหมือนกัน
ใช่ครับผม
โอ้แต่อยู่101
ใช่ครับ
โอ้ นี่อยู่ปราจีนเป็นสายมัธยมเหมือนกัน
ใช่
คือรวบรวมมัธยมขี่บิ๊กไบค์ <laughs> เดี๋ยวปีหน้าค่อยมาใหม่นะครับสำหรับใครที่อยากจะมานะแต่พี่ก็จะโพสต์แจ้งล่วงหน้าไว้นะก็พี่อาจจะรวมตัวที่ชลบุรีแล้วก็จะมาปราจีนต่อนะครับเดิมครับมาปราจีนต่อก็นอนปราจีนคืนนึงครับมาก่อกวนกลุ่มปราจีนนะครับ <laughs> ชอบก่อกวนนะครับก็นี่เป็นประธานกลุ่มนะครับเป็นประธานกลุ่มปราจีนนะครับแต่ไม่มีใครตามมาด้วยเลยครับมาคนเดียวเลยครับ
แบบทำเรื่องเสียหายแล้วก็บอกอีประธาน
ท่านประธานโดนทิ้งครับเดี๋ยวผมจะไปนั่งกินข้าวแล้วเดี๋ยวก็จะกลับนะคือ GoPro เนี่ยแบตมันหมดแล้วนะ
อยากให้ลองออกเลยปกติไม่ได้หนาวแค่ตอนแรกๆใช่ไหมอันนี้แม่งหนาวตลอดการอาบน้ำ <laughs> มันอาบน้ำแข็งอ่ะ
น่าสงสาร
น่าสงสารนะ
ตอนล้างตูดนะเหมือนอยู่ฮอกไกโดเลย
เราจะลืม
ถ่ายคลิปอยู่ด้วย
เราจะจากกันแล้วครับ ก็เจอกันนะเจอกันปีหน้านะแล้วเจอกันไอ้สัตว์ เจอกันนะไอ้อันนี้เจอเลยก็เดี๋ยวไปหาปราจีนในใกล้ๆเดี๋ยวก็อยู่โซนไรเอ็ดนะแต่ว่าเจอกันใหม่ทริปหน้า อย่าลืมชวนเพื่อนๆดีๆเดี๋ยวปีหน้าคงอัพตีแล้วละมั้ง หมวกติดกำแพง แล้วอัพเป็นอะไรดี V4 ไป V4 ไป V4 ไป เงินเหลือเนาะ
ก็อยู่หลังแบบระดับพี่แล้ว
ไม่รู้ว่าติใครมานะพวกนี้ <laughs> แต่ว่าจะกลับมาแล้วนะ มันเปิดเพลงแบบ <laughs> เศร้าด้วยหนีใครมาครับเนี่ยโอ้โหดีมาพังหรือย้ายบ้านครับเนี่ย
งอนแม่
ลืมไหมครับลืมอะไรไหมครับทุกคนถ้าลืมก็ลงเขาไปแล้วถ้าสมมติลืมโทรศัพท์ก็ต้องขึ้นเขามาอีกรอบหนึ่ง
ลืมใจไว้กับคนเขาอะครับ
เฮ้ยเราก็จะกลับแล้วนะครับก็สำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับสำหรับทริปยูทูบเบอร์นะครับเอาไว้เจอกันใหม่ คราวหน้านะเอามาพูดหน้ากระจกนะครับวันนี้ก็เสียอะไรเนี่ยช่องไหนครับเนี่ย MST กับ RPC เงาๆครับเจอกันใหม่ครับทุกคนเราจะกลับแล้วนะไอ้ที่รองเท้าแตะกูยังไม่ได้เก็บเลยนี่หว่าไปรองเท้านี่แหละ <laughs> ยอดชิว โอเค คีนบอกว่าต้องขึ้นเขาไปกลับอีกทางหนึ่งทางไหนวะ <laughs> ไม่รู้เราตามคีนไป ไม่อยากติด รถคาไปเลยมันหนัก <laughs> โอ้ my god ขอให้อย่ามีรถสวนมานะ ฉันขี้เกียจไปติดคาบนเขาแล้วมันลำบากมาก มันต้องเร่งเครื่องช่วยนะไม่ได้ถ้าแบบอยู่แบบ เฉยๆแล้วมันไม่เร่งเครื่องช่วยมัน เดี๋ยวรถมันไหลอะไรอย่างเงี้ย มันจะไม่ไปด้วยแหละ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ขายของนะ โอ้โหมีโครงการคนละครึ่งด้วยเว้ยผมไม่ได้ซื้ออะไรไปนะเพราะว่ากระเป๋าเต็มนะแต่ถามว่าถ้ากระเป๋ามันว่างนะกูซื้อแน่นอนรายการคนละครึ่งเนี่ย พอดีว่าไม่ไหวนะครับกระเป๋ามันอัดไปด้วยเสื้อผ้านู่นนี่นั่นนะครับไม่ไหวจริงโอเคตอนนี้ก็อยู่แถวที่ซื้อของฝากนะครับเป็นไงครับได้อะไรมาครับได้อะไรมาครับ
ได้อะไรไม่รู้
สตรอเบอรี่อบแห้งใช่ไหม
นี่ก็จะเป็น
สตรอเบอรี่อบแห้ง ครับ เดี๋ยวซื้อของนี้เราก็จะกลับแล้วนะครับ จะยิงยาวกลับชลบุรีเลยนะครับ โอเคครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเรากลับกันแล้วครับดูน้องๆน่ารักมากเลย <laughs> แต่งตัวเขาเรียกอะไรนะชาวดอยเหรอโอ้น่ารักมาก โอ้นี่มันกลุ่ม X-Max นี่มาโอ้โคตรเยอะ ไปครับ let's go เดี๋ยวพาชมทำบรรยากาศทางลงเขานะครับ แต่แบตกล้องจะหมดแล้วนะคือถ้าคลิปนี้จบเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นเลยนะครับ โอ้ บรรยากาศ โอ้ข้างล่างเห็นหมอก สวยงามครับ ข้างๆนี่ก็จะมีปลูกต้นไม้นะครับสวยงามมาก จะมีห้องพักหลากหลายแนวหลากหลายแบบ เดี๋ยวไว้ปีหน้าเจอกันใหม่นะครับสำหรับทริปนี้ใครที่อยากจะไปด้วยก็ไปกันได้นะครับ ผมจะดันมาจากชลบุรีแล้วก็จะไปปราจีนแล้วก็จะค่อยดันมาภูทับเบิกนะส่วน น้องอาร์ตนะก็อยู่ร้อยเอ็ดนะก็ดันมาตามมาหรือใครที่อยู่ร้อยเอ็ดก็ตามมาได้นะน้องอาร์ตอะไรอย่างงี้ ตามน้องอาร์ตมา เราจะค่อยๆลงนะไม่รีบลง เดี๋ยวล้ม <laughs> ปล่อยคลัตช์ไหลไปเรื่อยๆ